สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกช่อง YouTube ทุกทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกท่านที่กำลังชม ช่องส้มเช้งอรุโณทัย Official อยู่นะคะ วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ เป็นวันสิ้นปีนะคะ สิ้นคืนนี้ก็เป็นเวลาของปีใหม่นะคะ <laughs> อ๋อ ลองเพียน กะ ตอนนี้เราเดี๋ยวออก ได้แมสแล้วใช่ไหม ก็คือวันนี้ เป็นวันสิ้นปีเราก็เลย กำลังจะกลับบ้านนะคะ แต่ว่าเราจะมาแวะที่ Lotus Tesco Lotus นะคะ ที่ชุมแพนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเรา จะไป หาอะไรรับประทาน เมื่อวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุดเนาะ แต่ว่าก็ ไม่ค่อยคึกคืนเท่าไหร่
เป็นเพราะหนึ่งเก้าเลย
<laughs> เป็นเพราะหนึ่งเก้าค่ะ ที่ออกไปแล้ว แล้วที่แล้วก็วันนี้เราจะ มาหาดูเมนู ไปเฮ็ดสู่แม่ย่ากินว่าเดี๋ยวเฮาสิเบิ่งว่าสิได้เมนูอิหยังแต่ว่าตอนนี้เฮาไปเติมพลังกันก่อนว่าแต่เช้า บ่แม่นแต่เช้าแต่บ่าย เพราะว่าเมื่อคืนนี้เฮาเล่นสอดแจ้งแต่ตื่นมาประมาณบ่าย บ่ายสองบ่ายโมงบ่ายสองเปล่า แล้วก็ เดี๋ยวสิ ไปหาแนวกินก่อนว่าบ่ทันได้กินข้าวตั้งแต่เช้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราจะไปกินอะไร มาถึงแล้วนะคะ อันนี้ขนม แล้วก็จะมีวัดไข้นะคะ ถึงแล้ววันนี้เราจะกินชาบูชิเราจะกินชาบูชิ บริการสั่งอาหารกลับบ้าน
บาร์
เอาบาร์เอาบาร์ค่ะ วันนี้เราจะนั่งบาร์เอานี่แหละเอานี่ไหม เอานี่เหรอเอานี่ก็ได้ นี่นะ
เอาสองสองตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็
อันนี้ก็ได้ค่ะยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด นี่เรานั่งบาร์กันนะคะ
แล้วเป็นน้ำซุปอะไรดีครับพี่ มันมีต้มยำน้ำดำน้ำใส
เอาซุป ซุปใส่ค่ะ
ใสนะครับ ที่
ที่รักเอาอะไร นี่นะคะก็จะเป็นร้านชาบูแต่เรามีดูเมนู มันก็เหมือนที่เราเคย ทานเหมือนที่เราเคยกินเดิมๆนะคะแต่ว่าเราไม่ได้กินนานแล้วเราก็เลยนึกอยาก แต่ว่าสามีอยากกินอ่าอยากไปกินแซลมอนที่โอชิเนมากกว่า นานๆกินที วันนี้พี่จะหยิบอะไรเป็นอย่างแรกคะ
กระเทียม
อาหารน่ะ ตลก เดี๋ยวดูกันว่าจะหยิบอะไรอย่างแรก ก็ต้องหยิบแซลมอนค่ะ คิดถูกก็ต้องหยิบแซลมอนเพราะว่าชอบกินแซลมอน ก็จะมีนะคะข้าวข้าวสวยที่มีผลไม้นะคะ ที่นี่ก็จะมี มีพริกกับกระเทียมให้นะคะใครที่ยังไม่เคยมากินแล้วก็มีแซลมอนซาซิมิด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงขอไปดู ขอไปรับเมย์ก่อนแล้วกันนะคะหิวมากมากเลย ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะคะ คิดเงินคิดเงินออกมาแล้ว สองคนเจ็ดร้อยแปดสิบแปดบาท แต่ว่า มันค่ำแล้ว เลยบ่ได้ซื้อแนวกินไปเพราะว่ามื้ออื่นก็ มื้ออื่นก็ต้องกลับมาขอนแก่นนะคะแล้วก็มาซ้อม เดี๋ยว เราจะ กลับกันเลยนะคะตอนนี้ ค่ะตอนนี้เราก็ฮอดบ้านแล้วนะคะ ว่าหันกดถ่ายไปรอบนึงถ่ายไปรอบนึงแล้วแต่ว่าลืมกด แผ่นกล่องอย่างดี อันนี้ นี่ ลูกสาวใหญ่ น้องมาตังไหนขอมือหน่อยค่ะ ค่ะอีกข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งค่ะ yes yes เก่งมาก
หนาวอ่ะหนาวหนาวหนาว หนาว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 
น้องจะเป็นพันธุ์ Golden Retriever นะคะแล้วก็มีอีกสองตัว
หนาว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 มากเลย หนาว
อ๋อหนาวหนาวทำยังไงลูก
หนาว หนาวหนาว หนาวอ่ะ ไม่แบบ หนาว
ขั้นบอกบอกว่าหนาวเพิ่นก็สิลุกขึ้นไปเลยก็ไปนั่งอยู่ข้างๆมันเด็กน้อยสองตัวนี่
นะ
ว่ามันเด็กน้อยใหญ่แล้ว เมื่อกี้เราลืมกดลืมกดเมื่อกี้ลืมกด เหมือนลืมกด เสียดาย อันนี้กดไหม อันโตมีปอกข้อนี่โตยืนอยู่นี่สิเป็นตัวผู้นะคะ อังเปาแล้วก็ตัวนี้โอ้ใจละ <laughs> ตัวนี้ปีใหม่นะคะ ปีใหม่นี่ได้ปีกับอีกหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็อังเปานี่ได้ ได้ปีกับสองเดือนนะคะ ตอนนี้โตเต็มที่แล้ว โตเต็มวัยแล้วนะคะ ตัวเต็มโตเต็มวัยแล้ว ว่ายังไงเด็กๆ เสียหายสิลูก ย่ามมานี่ตื่นเต้นแฮง กลับบ้านมาย่ามไหนนี่ตื่นเต้นบักคัก ก็สิแบบว่ากระโดดจังซี่นะ โอ้ยแต่ว่าคันปล่อยมานี่ แล่นตำหน้าตำหลังตำหมกจนว่าเฮาฟงพุ่นละ คันเห็นก็สิดีใจอยู่เพราะว่าบ่ค่อยได้มานะคะว่าเอาเลี้ยงไว้นี่ให้ย่าเลาเบิ่งให้ โอเคค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ผู้ใดที่ฉลองปีอุ้ยลูกแม่ <laughs> สำหรับผู้ใดที่เอ่อฉลองปีใหม่นะคะก็ ก็เป็นจั่งใดก็อย่าลืม ทักมาคุยหรือหรือว่าคอมเมนต์มาคุยนำกันนะคะ ว่าปีใหม่เป็นจั่งใดปีใหม่ของแต่ละคนเป็นจั่งใดเพราะว่าปีใหม่ของแต่ละคนสิบ่คือกันนะคะ ก็อาจจะมีกิจกรรมแบบว่าอ่าดื่มสังสรรค์นั่นนู่นนี่กินเลี้ยงกันจั่งซี้เนาะแต่ว่า อ่า แต่ว่าทางนี้สิเป็น ก็คือทานอาหารเรียบร้อยว่างหั้นก็คือสิเป็น ต่อจากนี้ก็คือสิเป็นการ สวดมนต์รอสวดมนต์ข้ามปีนะคะคันผู้ใดที่ อ่ามีเวลาหรือ อ่า อยากสวดมนต์ก็ ขอเชิญชวนนะคะ มาสวดมนต์นะคะ สวดมนต์ข้ามปีนะคะ อ่า อันนี้คือส้มทำทุกปีเนาะแต่ว่าสำหรับใครที่ทำอะไรกันบ้างก็ ทักมาคุยกันนะคะ ได้หรือไม่ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยใต้วิดีโอเลยนะคะ ว่าของใคร อ่าที่บ้านใครทำอะไรบ้างอีหยังสินะ มีกิจกรรมอีหยังแน่ม่วนบ่หรืออีหยังจั่งใดนะคะ ไปไสมาไสไปไสมาแน่ไปเที่ยวไสแน่สิก็ทักมาคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวคอมเมนต์อีหยังเดี๋ยวส้มสิไป คอมเมนต์ตอบกลับคืนนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่กำลังที่ติดตามชมนะคะ ที่ อ่า ให้โอกาสช่องน้อยๆก็บ่มีหยังเฮ็ดหรอกก็เฮ็ดไปเฮ็ดจั่งซี้ล่ะจักสิเฮ็ดอิหยังก็ถ่ายๆไปเรื่อยๆนะคะ ก็นั่นแน่นี่แน่นู่นแน่ก็แล้วแต่คนสิมักเบิ่งเนาะก็บ่ได้ว่ากัน แต่สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆค่ะพ้อกันปีหน้าค่ะ พี่น้องพ้อกันแท้แน่นอนปีหน้าค่ะ บ๊ายบาย